ฝันเกินฝันจนเข้าขั้นมโนอย่างกล้าเอามาโชว์ชาวโลก เขมรอวดโปรเจกต์รถไฟห้าแสนล้าน สร้างเสียงฮาให้มนุษยชาติ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวพวกข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่า เอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพงกับโปรเจกต์ในฝันของพวกเขาที่เอาไว้หลอกขายฝันพวกเดียวกันเอง แต่มันดูจะเกินคำว่าฝันจนเข้าขั้นมโนไปไกลเลยก็ว่าได้นะครับ แถมเขายังกล้าเอามันมาอวดชาวโลกอีกต่างหาก เห็นแล้วมันรู้สึกว่ามันฮาดีนะครับ ผมก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้เอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน และความมโนคราวนี้ของพวกเขามาในเรื่องของรถไฟครับ โดยมีชาวเขมรรายหนึ่งเขาได้โพสต์ในกลุ่ม World Cityscape and Skyscraper ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีสมาชิกจากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ กว่า หกแสน คนเลยทีเดียว ด้วยเนื้อหาที่ว่า โครงการด้านการขนส่งในเมืองของกัมพูชา หนึ่ง รถไฟใต้ดินพนมเปญ ประเภทรถไฟใต้ดิน ลงทุนโดยธนาคารเพื่อการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเอเชีย หรือ เอ ไอ ไอ บี มูลค่า สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ สอง เอ็ม อาร์ ที พนมเปญ ประเภทรถไฟใต้ดิน ลงทุนก่อสร้างโดยกลุ่มรถไฟใต้ดินกวางโจว งบประมาณ หกพัน ล้านดอลลาร์ สำหรับรถไฟใต้ดิน หก สาย สาม พนมเปญ ดี เอ็ม ยู ประเภทดีเซลหลายยูนิต ลงทุนโดยรัฐบาลกัมพูชาและการรถไฟกัมพูชา งบประมาณ สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับรถไฟความเร็วสูง สามร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอง สาย สี่ พนมเปญ เอ จี ที ประเภทการขนส่งไกด์เวย์อัตโนมัติ ลงทุนโดยจิก้า ประเทศญี่ปุ่น งบประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ สำหรับ เอ จี ที Skytrain สอง สาย และ ห้า เสียมราฐ แอล อาร์ ที ประเภทรถไฟเบาจะลงทุนโดยกลุ่มรถไฟใต้ดินของจีน ด้วยงบประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ สำหรับ แอล อาร์ ที สอง สาย นะครับ นี่คือโปรเจกต์ในความมโนของชาวเขมรคนนี้ ซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ หรือ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียว ผมว่าก็ยังดีนะครับที่ยังเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่บ้าง ที่ให้รัฐบาลของตัวเองนั้นออกทุนสร้างแค่เส้นเดียว แต่ผมว่า สี่พัน ล้านเหรียญ รัฐบาลเขมรก็คงไม่มีปัญญาอยู่ดีนั่นแหละครับ ขนาดคลองชลประทานฟูนันเตโช ยังต้องบากหน้าไปขอยืมเงินคนนู้นคนนี้เขาอยู่เลย และก็แน่นอนครับจากการที่เขากล้าเอาความมโนนี้ไปโพสต์ในกลุ่มระดับนานาชาติ แล้วก็มีหลายกลุ่มแชร์ออกไปเพื่อกระจายความฮาจึงมีผู้คนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นอยู่ไม่น้อย เราลองมาดูความคิดเห็นของพวกเขากันครับ เริ่มกันที่ชาวเขมรก่อนเลย ซึ่งเขาคนนี้เชื่อในเรื่องนี้นะครับ และก็เข้ามาบอกว่า Congratulations Cambodia the Kingdom of Wonder แต่ก็มีชาวเวียดนามนะครับเข้ามาปลุกก่อนว่า ดีมาก แต่เลิกวิ่งมาเข้าโรงพยาบาลที่เวียดนามนะนะครับ แล้วชาวเขมรคนเดิมก็มาตัดพ้อพี่เวียดว่า ฉันชื่นชมประเทศของฉัน มันผิดตรงไหนเหรอ ทำไมคุณคอมเมนต์แบบนี้ ฉันทำอะไรให้คุณ ถึงจะจนจะรวยก็มีความสุขในสิ่งที่เป็น คุณก็ชมประเทศของคุณได้ ฉันไม่ว่าคุณหรอกนะครับ แล้วชาวเวียดนามคนเดิมก็มาตอกหน้าอีกครั้งหนึ่งว่า คนทั่วไปน่ะเขาชื่นชมแต่สิ่งที่เป็นจริง ไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีอยู่จริง และนั่นคือความแตกต่างระหว่างรัฐบาลของคุณกับรัฐบาลของเรา ความคิดผมก็เหมือนคนปกติ ประเทศที่ไม่สนใจในการสร้างสุขภาพ การศึกษาแค่พยายามแกล้งทำเป็นพัฒนาและรวยจะอยู่ข้างหลังคนอื่นตลอดไปนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์นะครับที่สนทนาระหว่างพี่เวียดกับน้องเมนคู่นี้ แต่เอาไว้แค่นี้ก่อน เราไปดูของคนอื่นบ้างนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า พวกเขาต้องการทุกอย่างยกเว้นพวกเขาไม่มีเงินขแมร์ที่แท้ทรู ท่านต่อมาบอกว่าต้องจ่ายหนี้ก่อนดีเมนแล้วค่อยเริ่มฝันนะครับ คนต่อมาบอกว่าดีเซลรางที่วิ่ง สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง มึงเมาเหรอนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าล่าสุดไอ้ของโง่ๆนั่นเสร็จแล้วเหรอ ตอนนี้ล่ะเป็นยังไงบ้าง ท่านต่อมาบอกว่าสร้างเยอะซะด้วยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าจากนี้ไปอีก หนึ่งพัน ปีนู่นแหละถึงจะเสร็จนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าทำไมชาวกัมพูชาฝันไกลจัง ฝันที่เป็นจริง ฝันใกล้ๆก็พอนะครับ แล้วก็โชว์รูปรถไฟไม้ไผ่อันสุดแสนจะคลาสสิกของชาวกัมพูชา ท่านต่อมาบอกว่าเมาหอยโตนเลสาบสินะ เอารางรถไฟบนดินให้รอดก่อนไหมนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าเขาอยู่กันได้ด้วยความฝันบริหารทิพย์ คนต่อมาบอกว่าพัฒนาการการศึกษาก่อนเลย บ้านเมืองเอาไว้ก่อนนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าประเทศกัมพูชากำลังพัฒนาทุกอย่าง แต่ยิ่งพัฒนายิ่งพังพินาศกว่าเดิม เพราะการศึกษาของประชากรเขมรติดลบถึงลบมากที่สุด เป็นได้แค่คนป่าจำอวดถาวร ท่านต่อมาบอกว่า เขมรชอบแบบดั้งเดิมมากกว่า ไทยก็ไม่น่าไปบริจาคหมอนรองรางให้เขมรด้วยซ้ำสุดท้ายแล้วมันก็มาบอกว่าคนไทยโง่เอง แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของท่านนี้นะครับเขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ประเทศโลกที่สามก็ดีแต่ขายฝันไปวันๆนะครับนี่ก็จะเป็นความคิดเห็นของประชาชนชาวเน็ตที่ได้เห็นความมโนของชนเผ่าหลังกำแพงในเรื่องของรถไฟ ก็จะเห็นว่ามีแค่ชาวเขมรเท่านั้นแหละครับที่เชื่อแล้วก็แสดงความยินดีกับข่าวนี้และมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าคอมเมนต์ของหลายๆท่านที่บอกว่าให้พัฒนาคนและการศึกษาก่อนจะดีกว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าแม้แต่ความมโนพวกเขาก็ยังไม่อิงอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอย่างน้อยๆเขาก็น่าจะรู้ว่าการก่อสร้างโครงการเหล่านี้คือไอ้รถไฟเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เครื่องประดับที่ประเทศไหนมีแล้วมันจะดูดีดูเป็นแดนศรีวิไล แต่มันมีไว้เพื่อแก้ปัญหาด้านการคมนาคมขนส่งอย่างใต้ดินลอยฟ้าเขาก็ทำเพื่อเพิ่มทางเลือกให้ผู้คนในเมืองนะครับลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวลดพลังงานลดการจราจรติดขัดรวมไปถึงการบริหารจัดการพื้นที่จอดรถในเมืองใหญ่ที่มีประชากรหนาแน่น ถามว่าเขมรมีเมืองแบบนั้นเหรอครับพนมเปญไม่เห็นจะมีรถติดเลยผู้คนที่จะเบียดเสียดแย่งกันไปทำงานในช่วงเช้าหรือว่าเลิกงานในตอนเย็นก็ไม่มีแล้วจะเพ้อฝันเอารถไฟทั้งบนดินใต้ดินลอยฟ้าไปทำไมครับ ต่อให้มีเงินห้าแสนล้านตามที่ฝันไว้ก็ทำไม่ได้หรอกครับมันต้องโง่ด้วยถึงจะทำแบบนั้นในขณะที่ปัญหาด้านอื่นๆยังคงอยู่ในระดับวิกฤตแทบทุกด้านแบบนี้ว่าไหมครับ เอาจริงๆผมก็เข้าใจในความอยากได้อยากมีของพวกเขานะครับแต่การเพ้อฝันเกินจริงไปไกลแบบนี้บางทีก็น่าจะอายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง ว่าไหมครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ